ฆบูชาได้อย่างไร เพราะวันจะตรงกับเดือนสี่ อย่างปีนี้มีเดือนแปดสองหน เพ็ญเดือนสามจึงตรง
อ้าว เป็นไงเจริญในธรรมขึ้นมั้งไหมล่ะ
มีค่ะ
อ้าวดี
ไม่ได้ทิ้งธรรมค่ะ
ดีดีมากดีมากดีมากไม่ได้ทิ้งธรรมเนี่ยดีที่สุดแล้ว
เพราะท่านผอมลงค่ะ
มันก็ คงจะใช่นะ ผอมลง น้ำหนักมันลดจากห้าสิบแล้วตอนนี้เหลือสี่สิบเก้ากว่า
พอท่านค่ะลูกสาวอีกคนหนึ่งอยู่ปรานบุรีเมื่อวานท่านมาไทย ผ่านปรานบุรีโฉบรับเอามาเลยไม่รู้นอนไหนนอนบ้านดิฉัน พอคุณมนมาหาก็บอกว่าเดี๋ยวมากราบพ่อด้วยกันก็เลยพากันมากราบพ่อค่ะ
เออ เออ
<laughs> คุณมนแกเดินไปถอยไปไม่เอารอพ่อมาฉันข้าวแล้วค่อยกราบออกไปเถอะไปกราบให้พ่อเห็นหน้า <laughs> ว่าลูกสาวกลับมาแล้ว
อาตมาฉันที่นี่
ค่ะ
ฉันยังฟัง
ให้เขาเอามาฉันที่ไปฉันที่โน่นมันต้องคุยต้องพูดแล้วสำลักแล้วก็ ไม่ดีกับเขา
ฉันยังฟังธรรมอยู่ค่ะ
ดีมากแล้วปฏิบัติให้ได้
ขอบคุณที่พ่อท่านสอนตลอดค่ะ
ดีดี
นำหลักธรรมไปปฏิบัติค่ะ
อ่านั่นแหละฟังให้เข้าใจแล้วก็ปฏิบัติให้มันเหมาะสมกับตัวเรา อ๋ออันนี้เราอันนี้ กิเลสอันนี้ อันนี้เราต้องแก้ไขอันนี้อันนี้นี่ ให้เหมาะสมกับตัวเราเราจะทำให้ได้ได้แล้วเราก็จะรู้เพราะมันของตัวเราในตัวเราอะ
ก็
หมดไปแล้วเราก็จะรู้ว่าโอ้เราทำได้แล้วมันไม่มีแล้วไอ้ของไม่ดี
ก็ติดตามอยู่ตลอดเวลาค่ะ
ดีอ้าวอ้าว
คำสอน
ก็นี่แหละเกิดมาก็ต้องมีธรรมะ ถ้าเกิดมาไม่ได้ธรรมะนี่ก็หมุนเวียนอยู่ ลงไปกับโลกเขา ดีดีชั่วชั่ว ไม่เที่ยง ไปแก้ไม่ได้แต่ของพุทธเจ้านั้นแก้ได้ ได้ดีแล้วดีเที่ยงเลย ดีไม่มีตกต่ำอีก
โชคดีค่ะที่ได้มาพบ
ได้ดีแล้วไม่มีตกต่ำไม่หมุนวนอีกชัดเจนด้วยปัญญาชัดเจน รู้กรรมกิริยาต่างๆไม่สับสน
พ่อท่าน พ่อท่านตอนนี้ไม่อายแล้วเนาะ
ไอ
ก็เห็นเทศทีหลังไม่เห็นอาย
มันเก่งตรงที่มันพอไอพอเทศเสร็จปั๊บจะไอ
ดิฉันเคย
ไอตอนไม่ใช่พระพุทธเจ้าทรงเขาทรง
ดิฉันดิฉันบอกว่าสมัยก่อนที่พ่อนอนปฐมอโศกพ่อท่านก็ไอเสียงดังลั่นปฐมอโศก <laughs> พ่อท่านไอตั้งแต่สมัยโน้นสี่สิบปีกว่า แต่ตอนนั้นพ่อท่านไอเสียงแน่นเสียงดังมากเลย
กำลังดีไงตอนนี้กำลังลดแล้วแต่มันก็แรงอยู่นั่นแหละ มันก็เลยกินแรงมากมากเสียพลังงานเสียแคลอรี่ไปเยอะ ดี ไม่
เอ๊ะ
พอท่านคะขอ
เห็นเทศไม่เห็นอายเลยเมื่อก่อนเทศเทศเทศเดี๋ยวก็อาย
ใช่ตอนที่ไม่ตอนเทศเนี่ยมัน คอนเซนเทรตนะอยู่กับ ที่เรามุ่ง มันก็เลยลืมอะไรอะไรไปเลยทิ้งอะไรไป พอเสร็จจากเทศ มันก็ปล่อยละไม่มุ่งอยู่ที่หนึ่งนั่นละ มันก็มาไอ
อย่างนี้อย่ารบกวนท่านมากเลย
ก็ท่านก็ขอร่วมทำบุญท่าน
อ้าวสาธุ
ปัจจัยที่ใส่ค่ะ
อ้าวสาธุมา
ตามกำลังค่ะ
อ้าว
ไม่ได้ตั้งตัวมาจากปาน
อ้าวดี
ขานเข้าไปได้ไหมคะ
เอามามามา
ผ่านได้ค่ะไม่ได้ เดินมาตลอดทางบอกว่าไม่เอานะไม่เอานะ
เอาวางเลย
บอกไปเถอะไปหาคุณนิ่ม
ฉันเป็นคนไม่ชอบรบกวนใครค่ะ
อ้าวสาธุ
พ่อคะก็กราบขอบพระคุณพ่ออย่างแรงกล้าที่พ่อท่านเขียนหนังสือปัญญาแปดให้อ่าน ถ้าดิฉันไม่มีชีวิตอยู่ถึงวันนี้ก็คงไม่เข้าใจพ่อท่านสอนมาตั้งแต่แรกๆจึงก็ได้สรุปมาเป็นปัญญาแปด ก็ทำมาเรื่อยๆจึงเข้าใจค่ะพ่อ
ใช่
ก็ขอบ
เรามีสภาวะรองรับแล้วมันเข้าใจดี
ค่ะ ค่ะ
มันไม่มีสภาวะรองรับยากยากจะเข้าใจ
ยากค่ะพ่อถ้าสมัยนั้นพ่อพูดภาษาแบบนี้พ่อลักษณะแบบนี้รับไม่ได้ค่ะ
บน ใช่ อ่า
แต่เดี๋ยวนี้คนที่รับไม่ได้ก็ยังอีกเยอะแต่ว่าถ้าเรามาถึงตรงนี้ได้จะบอกโอ้โหขอบคุณพ่อท่านสุดเสียงกล้าจริงๆเลยค่ะ เพื่อเคารพอย่างแรงกล้าเชื่อฟังอย่างแรงกล้าจริงๆเลยอย่างที่พ่อท่านบอก
ใช่มันเป็นสัจจะพระพุทธเจ้าเป็นคำตรัสพระพุทธเจ้านี่
กราบขอบพระคุณพ่อท่านอย่างสูงค่ะ
อ้าวสาธุ
บอกว่ามาแป๊บเดียวต้องให้สัญญาณค่ะคุณมน
<laughs>